เรื่องของชุดตรวจ Antigen Test Kit นะฮะ เอ ทีเค
ค่ะ
นะครับที่ตอนนี้เนี่ย มีขายอยู่ก็จริงอ่ะแต่แพงไง
ค่ะ โอ้โห
สองร้อยห้าสิบบ้างสามร้อยบ้าง
สามร้อยค่ะพี่
เออนะฮะก็ ทางกระทรวงสาธารณสุขก็บอกแล้วนะครับว่า
ค่ะ
ขณะนี้ครับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเนี่ยเตรียมที่จะ ประกาศแล้วนะว่า ประกาศในระเบียบเลยนะว่าราคา เอ ที เค เนี่ยจะถูกลงถูกลงในแบบที่ประชาชนเนี่ยสามารถเข้าถึงได้นะฮะโดยผ่านทางองค์การเภสัชกรรมที่เขาไปประมูลชุดตรวจมาเห็นว่าล็อตแรกเนี่ยสองล้านชิ้นแล้วก็ราคาถูกด้วยนะคุณตุ๊กครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ก็ตามที่ท่านอนุทินบอกเมื่อวาน
อืม
นะคะ บอกว่าจะพยายามให้ไม่เกิน ห้าสิบ บาท
เอ
จะให้ควบคุมราคาให้ได้
อ
ห้าสิบ บาท
นี่ไง
ให้มันได้เถอะ
ใช่ไงไม่เกินห้าสิบหมายถึงว่าอาจจะยี่สิบ สามสิบ สี่สิบได้
ใช่
ถูกไหมแล้วก็ต้องมีบทลงโทษด้วยนะ
ถูก ใช่
ไอ้ร้านไหนที่มัน
ขายแพง
ขายแพงอ่ะเออคุณต้องมีบทลงโทษเลยจะระงับการขายระงับใบอนุญาตอะไรก็ตามแต่เพราะว่านี่เป็นประกาศแล้วจริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของการสาธารณสุขเป็นสุขภาพของเราและทุกคนก็ ผชนอยู่ใน สงครามของโควิด สิบเก้า ไง
ค่ะ
ทุกคนรู้คุณจะมาเอาเปรียบ ประชาชนด้วยกันได้ยังไง
ไม่ได้ใช่
อืม
ที่สำคัญคือโรคเนี้ยในอนาคตเนี่ยมันจะกลายเป็นโรคประจำถิ่น
ครับ
ถ้ามันกลายเป็นโรคประจำถิ่นแล้วเนี่ย อุปกรณ์ต่างๆรวมถึงแม้กระทั่งยาก็ไม่ควรจะแพงใช่ไหมพี่กบ
อืม ถูกต้องครับ
เพราะว่าเราก็ต้องซื้อเองในอนาคต
ถูก
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุมได้ในราคานี้
อ่า อ่า
มันก็เป็นประโยชน์กับประชาชนนะ
โอเคเลยก็อย่างนี่ไงอ่าฟาวิพิราเวีย
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ผลิตไม่ได้แพงนำเข้าตอนนี้องค์การเภสัชเราผลิตได้แล้ว
จ้ะ ใช่
ต้องผลิต ให้มันได้ถูกลง
ใช่
จากนี้ไปอย่างที่คุณจูบอกว่าต่อไปมันเป็นโรคประจำถิ่นเหมือนโรคไข้หวัดใหญ่ไข้หวัดพวกนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
เราเราก็อาจจะต้องแยกตัวมาก็ซื้อยากินได้
ใช่
เออถูก
ต้องเป็นอย่างนั้น ต้องให้เราสามารถที่จะซื้อได้ในราคาถูก
ครับ
นะคะ
นะครับเอา
อ่ะก็รอให้ประกาศในราชกิจจา เราจะได้เฮกันอีกรอบหนึ่ง
ครับผม โอเคครับ
นะคะ